โกโก้บริษัทเมยา สองพันสิบแปด บนดอย โป่งแยง บ้านแม่สาใหม่โป่งแยงนะคะ เกษตรกรปลูก พืชแซมนะคะ เป็นฟักทองนะคะ
นะเห็นไหมมันจะประมาณนี้ครับเนี่ย มันจะโล่งโปร่งฮะ
เป็นฟักทองสวยงามนะคะ สมบูรณ์ดีค่ะ
นี่เป็นนี้อีกต้นนะ
ตอนนี้ก็ มาให้คำแนะนำ ในการตัดแต่งกิ่งนะคะ ปลูกแซมสมุนไพรเยอะแยะเลยค่ะ มีต้นทุเรียนด้วยนะคะเนี่ย นี่ก็ต้นสมุนไพรนะคะ แต่ถามน้องเขาจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร ค่ะ อันนี้ต้นโสม ต้นโสมเกาหลีนะคะ สมุนไพรทั้งนั้นเลย
จ้า不是我他个人啊，我是啥？是咱那关系哥哥啊。
แปลงนี้ปลูกอยู่ สี่ร้อย ต้นนะคะ สวยงามค่ะ